พี่รู้จักบ้านพี่อ๋อไหมครับ บ้านพี่อ๋อรู้จักไหมมน
เอา
อ้าว
เอาแสดงว่า
เอาพ่อใหญ่ชีเข่าซอยบ่
อีกคันหนึ่งเข้าเข้าผิดดิ
เราลัดมาแบบอ้อม
และอย่างนี้ก็เหมือนทางใช่
น้องสิริเขาบอกว่าอย่างนั้นเลี้ยวขวาแต่ยังไม่เห็นว่าบ้าน ไม่น่าใช่นะ ไปแล้ว
ลูกพี่เข้าป่า
บ่น่าใช่ โอ
อัน้นี้ทางเข้าบ้านพี่อ๋อเหรอคะ
ยเนาะ
เราเลยเราเลยทางเข้าแรก
แล้วลูกพี่ก็เดี๋ยวอันนั้นเป็นผู้นำใช่ไหม
ผู้นำเดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้นำ
สัมผัสผู้นำนะคะ
ไปใส่ก็ว่า
ว่าตันทางอยู่
โอ้ โอ้
ไปทางไหมไปทางไหม
เขาเลี้ยวขวาจะโดนแล้ว
บ้า โอ้ยเนาะ
เจ้าก็มาศึกษา
เลี้ยวหัวจะโดนแล้วสัตว์ไปเจองัวตันทางนะครับ ก็เลยต้องถอย
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
อันนี้คือ
นมหนึ่งพันสิบแปด
เอา วันนี้แหม่ GPS ก็บอกอย่างนี้แหม่เนาะแล้วตอนถึงตอนเลี้ยวตอนนั้นทำไมมันไม่บอกให้เราเลี้ยวอ่ะ
ไม่ที่จริง เออเนี่ยที่จริงมันต้องเลี้ยวตรงนี้
ไม่ใช่หาดูในไหนถ้ามีแต่ทวิต
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนม
อยู่ในทวิตนี่มันอยู่เยอะมาก
หนึ่งพันสิบแปด
สมัครทวิตมาเพื่อคิดใดๆที่อยู่ในหัว
มีทุกเรื่อง
ยังไม่ใช่ อันนี้ป่ะ นี่เดี๋ยวมีไฟกว้างๆอยู่ดิ
กลุ่มประชาชนคนไทยไปยื่นเทศบาล
นี่นี่นี่
นี่แล้วร้านค้าเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ถ้าเกิดว่าไม่มีของกินเราก็ร้านนี้แหละเด้อ
นี่ไงไก่ปิ้ง โอ้
นู่นเหรอ
นี่ชอบชอบกับไก่ปิ้งแบบนี้
ฮะ
ลูกชิ้นก็
เออนี่ไง
สามสิบ
ร้านนี้น่าจะเลิศมากนะปลาดุก
กับข้าวออกมาจาก
นี่ไก่ทอดว้าว
มีไส้กรอกก็มี
บ้านหนองสโหน
บ้านหนองสโหน
ขอจอด
คุ้มดอนรีบ้านหนองสโหนหมู่สาม
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนชนบท
ก่อนจอดอะไรเหรอคะ
ไก่ทอดน่ากินมาก
ดอนงามหนึ่งพันสิบแปด แล้วกลับรถ
ของกิน
ทำไมมันให้ไปกลับรถอีกวะ
ถูกไหม
ไส้กรอกอันนี้ก็น่ากิน
ยังไงก็ถอยเราถอยไปซื้อไก่เลย
ถูกไหมอ่ะ
พี่ว่าซอยโน้น
บอก
เออ อันนี้เราไปแล้วเขาให้ไปกลับรถอีกกันเนี่ย
เอาพี่ชีก็ไม่รู้เหรอ
เอาละ
ไม่รู้ไม่มีใครเคยมา
เอาเหรอไม่รู้ถอยดินถอยเหรอ
พี่ไปไหน
พี่คิดถึง
กลับรถแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชนบทดอน
อ๋อพี่ชิดไปแล้ว
แสดงว่าแกเข้าซอยนั้น
งามหนึ่งพันสิบแปด
พี่ไปถูก
เราซื้อของกินไป
เราไปผิด
เธอเราซื้อคอไก่ตรงนี้ได้ไหม
ก่อนไหม เออ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
คอไก่ทอดเอ้ยไม่ใช่คอ
นี่เหรอทอดไก่เหรอ
เออข้าวไก่กับไส้กรอก
อืมซ้ายมือเนี่ย
ไม่อะไรเลย
ขวามือเนี้ยก็มีค่ะส่วนของ
ไม่มีอะไร
อืม
อันนี้ไส้กรอก
โอ้นี่น่ากินนี่น่ากิน
โอ
เออ้
โอ้แซ่บอยู่แซ่บแซ่บอยู่
อะไรอันนี้ไก่
โอ้นี่ไงไก่ทอดโอ้มีหนังไก่ด้วย
อุ้ย ทางโน้นไก่ปิ้งบ้านๆลูกชิ้น
ไม่เคยหิวใช่ไหม
ไม่ไม่ไปตอนนี้
คือคือเมื่อกี้นี่ไม่มีใครหิวสักคน
ใช่ ตอนนี้
พี่
แต่
หิวแล้ว
หิวคนเดียวใช่ไหม
พอ
พอเจอ
แต่พอเห็น
หิวเลย
แล้วนี่หิวเลย
เลี้ยวขวา
ไปไปนะหาแนวกินใหม่
ไก่ด้วยไหมครับ
เอออันนี้อร่อยซื้ออะไรไปแล้วเมื่อกี้
ปีกสามอันจ้ะ
ยัง
เอาอันนี้ด้วยค่ะ ขายยังไง
ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
นี่หนังไก่จักบาทขายยังไง
หนังไก่ถุงละยี่สิบบาทครับพี่
ถุงละยี่สิบ
จ้ะชิมได้ครับพี่ชิมเลยจ้ะ
โอ้ยมีแต่ตังค์แบงค์
มีแต่แบ่งใหญ่คือกัน
ขอบคุณครับ
เอาเลย ขึ้นเลยนู่นอะหนูเป็นคนแรกบ่น
จ้าคนแรกครับเพิ่งเปิดร้าน
โอ
ข้าวเห้นียวไปข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อ
ถุง
อะไร
ละห้าบาทจ้า
ถุงแรกแหกมันตัวนี้
จ้าถุงแรกแข้งหมานครับผม
เออซื้ออย่าง
ชิมได้นะครับพี่ชิมเลยจ้า
นี่เลย
หยิบชิมเลยครับ ตามสบาย
นี่หนังไก่ ต้า มาชิม พี่เขาบอกว่าชิมฟรี
ชิมฟรีครับ
ชิมได้ด้วยเหรอ
ได้ครับผม
อืม
เป็นไง
อยากชิมข้าวด้วยเลยเนี่ยตอนนี้
ถ้าข้าถ้าข้าว
นี่เลยพี่
นั่นไง
นี่ชิมไม่ได้แล้ว ชิมได้แต่หนังไก่มึงกะกินอิ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาลองลองกับข้าวเหนียวหน่อยลองกับข้าวเหนียวหน่อย
ถ้ามีถ้ามี พูดเล่นพี่พูดเล่น
อือหือ
ข้าวเหนียวร้อนๆพี่
ไม่เอาพูดเล่นจะซื้ออยู่จะซื้ออยู่
เฮ้ย อย่าขัดศรัทธานี่อย่าขัดศรัทธา
เอาลองดูลองดู เออลองดูข้าวเหนียวร้อนๆขาวๆนุ่มๆครับ
อืมเอา
พี่พูดมาผมก็ไม่เชื่อนะเนี่ยหมูให้ชิมได้ทั้งข้าวทั้งไก่
เนี่ย
หมูให้
ซื้อไปแล้วเมื่อกี้แต่ไก่กรอบจริง
อร่อยอร่อย
นะหนังไก่กรอบจริง
อืมนุ่มจริงนุ่มจริง
ใช้น้ำมันอะไรทอดครับพี่
น้ำมันไก่ครับ
อืม
อืมมันไก่ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับน้ำมันไก่ทอดไก่
มันจะทำให้รสชาติความเป็นไก่ยังคงอยู่
อืม
พี่พี่
เอานี่ด้วย
เปิดเปิดกี่โมงครับพี่
ครับผม เปิดบ่ายสามครับผม
บ่ายสามถึงนู่นแหละห้าโมงเย็นหนูเนาะ
จ้ะแล้ว ห้าหกโมงเย็นครับ
เตรียมมากี่กิโลวันนี้ไก่นี่
หกโมงเย็นถึงสองทุ่มครับ
เตรียมมากี่กิโล
ยี่สิบกิโลเองพี่
วันละยี่สิบโล
จ้ะเช้าเย็นครับ
อืมขายชาวโอ้ย <laughs> อันนี้เราเราชิมถี่เกินไปแล้วเราชิมถี่เกินไปแล้วเราอ่ะ
เอาเลยครับพี่ได้ได้เอาเลยตามสบายชิมอีกแล้วไม่เป็นไรครับแค่ชิมพี่แค่ชิม โอ้อิ่มแล้วล่ะ
พ่อค้าให้ชิมข้าวเหนียวด้วย
ไข่ชิมกับข้าวเหนียวเล่า
เอาเอาอีกไหมเนี่ย
เอาอีกถุงแล้วครับ
พอไหม เอาเอาเอานี้
หลายคนเด้
เออ
หลายคนเอาอีก
เออกินหลายคนกันเด้
นี่เอานี้ด้วยนี่
จ้ะแป๊บนึง
อันนั้นอะไรอะคะ
น่องครับผม
ได้อะไรไปแล้วเมื่อกี้ ได้แต่ปีกบ่
รอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวมันยังไม่สุกเท่าไหร่
เออ
พี่รู้จักบ้านพี่อ๋อไหมครับ
บ้านพี่อ๋อรู้จักไหมมน
เอา
อ้าว
เอาแสดงว่า
เอาพ่อใหญ่ชีเข่าซอยเด้อ
อีกคันหนึ่งเข้าเข้าผิดดิ
มันทะลุกันได้ครับ
อันนี้ อันนี้ก็ไปได้เหรอครับ
เอาชิมเลยจ้าชิมเลย
อันนี้ไปไม่ได้
ลูกสาว
อ่าลูกสาวพี่อ๋อ
นี่ไง มาตามใช่ไหม เอามาซื้อของ บ้านเขาซอยไหนซอยนี้เนี่ย
หลังสุดท้ายเลย เข้าไปเห็นสามแยกก็เลี้ยวขวาหลังสุดท้าย
สามแยกเลี้ยวขวา อืม <laughs> ดีนะ ลูกสาวพี่อ๋อมาซื้อของ <laughs> ซอยนั้นพี่เขาเข้าไปแล้ว ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกันใช่ไหมทะลุกันไหมน่ะ
ฝันเลย
ทะลุกันใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวแล้วที่นี่อีอันนี่ทางต่อซอยนี่ก็ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
จ้ะไม่ต้องเลี้ยว
เมื่อกี้นี่เลยไปนู่นนู่นเลยไปนู่น เข้าป่าไปนู่นพอมาตาม GPS จ้ะพาเขาป่าอ้อมไปนู่นแล้วทางมันตัน
ไปซอยนี่แหละตรงเลยบ้านเขาที่อยู่สุดเลย
จ้ะอ่าโอเคโอเค นี่นี่พอดีลูกสาว เนาะมาซื้อของ <laughs> จ้ะก็ว่าอยู่ นี่นี่นี่เหมือนเสื้อตัวนี้คุ้นๆนี่นี่นี่เสื้อตัวนี้คุ้นๆนะครับ คนบ้านเรานี่กกอกมุกดาหารนะครับ <laughs> เราเจอคนนำทางแล้ว อันนี้ได้ไปยังไงแล้ว ได้ใส่กรอกไปยังไงโอเค
นะคะเอาน้องสามอันค่ะ
เอากี่
เอาชื่อร้านมาด้วยนะพี่
นี่นะครับ
อืมถ่ายชื่อร้านโปรโมทให้เขาด้วยนะ
สามพี่น้อง
สามพี่น้อง
อันนี้เป็นแฟรนไชส์ป่ะพี่
เปล่าครับเจ้าของเอง
เป็นเจ้าของร้านไก่ทอดสามพี่น้อง
สามพี่น้องนี่คือชื่ออำเภอนั่นเหรอพี่
ไม่ครับ ชื่อตั้งชื่อมันเอง
มันสองพี่น้อง
ตาม พอไหมเรา
คนมีพี่น้องสามคน
นี่
มีพี่น้องสามคนเมื่อก่อน
นี่ มีเบอร์โทรด้วย 0 6 2 0 5 1 9 5 9
ข้าวยังไม่ได้ซื้อเลย
ข้าวยังไม่ได้
8 นะครับ
เราเอาแบงค์พันมีเรามีท่อนบ่
ไม่ไม่ต้องเอาแบงค์พันก็ได้ข้าวเดี๋ยวไปเอา
แลกร้านค่ะ
นี่เดี๋ยวมีแบงค์ร้อยอยู่เดี๋ยว
เหรียญอยู่ในกระเป๋า
ดี
เดี๋ยว
พี่มีแบงค์ยี่สิบ
ซื้อข้าวมา
ไม่มีเลย
เดี๋ยวไปหนูไปหาเหรียญก่อน
มีแต่แบ่งใหญ่เหือน
ตาต้าเอาเหรียญในนั้นมาหน่อย
ใช้หมดเลย
นี่นะครับ
ห่อละเท่าไหร่
น่าทานมาก
ห่อละห้าเองเออ
เอาตีนี่นี่เด้เอา
ข้าวเหนียวห่อละห้าเองจ้ะ
ขอห้าห่อ
แล้วก็พ่อค้าใจดีมากด้วย เมื่อกี้ยืนชิมไปครึ่งท้องแล้วต้านน่ะ
ชิมแล้ว
ชิมทั้งไก่ทั้งข้าวไหม
เออเขาให้ชิมข้าวด้วย
เออ
พอดีตอนแรกไม่เชื่อว่าข้าวนุ่มจริงหรือเปล่า
แล้วจริงไหม
สามคำผุนแล้ว เข่าไหม
รู้หรือยังตอนนี้มันนุ่ม
เจ้าคือว่าซิมของเราเบิ
ฮะ
จริงไหม
ฮะ
ดหอ
เนื้อนุ่มนะ
คอยซิ
ยังยังสงสัยอยู่ไหมล่ะ
ข้าวเหนียว
ไม่ไม่นุ่มนุ่มอยู่นุ่มอยู่
นึกว่าจะยังสงสัยอยู่
เออ
จะได้ชิมอีกสักคำอ่ะนะ
แล้วปั่นให้ปั่นหนึ่งหุ่นเนาะฟังหาบาทนี่แหละ
ทั้งแถม
นี่ หนังไก่ก็กรอบนะครับ นี่ไก่น่องไก่นี่หั่นอย่างดีนะครับ สุกถึงข้างในแน่นอนนะครับ แล้วก็มีปีกนะปีกบนปีกล่าง อยู่ด้วยกันปีกนี้กี่บาทพี่
ยี่สิบครับ
ปีกละยี่สิบน่องนี้เด้
ปีกปีกละสิบก็มีแต่แต่ยังไม่ได้ขึ้น
อืมน่องนี้เด้ที่นี่
ปีละปีละสิบมันก็จะมี
น่องยี่สิบสามพันห้าสิบ
น่องยี่สิบนะครับ
แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม ขอบคุณคร
คือกันสุดยัอดมาก
บ
ไปไปแล้วค่ะ
นะครับ อ่ะใครผ่านไปผ่านมา หน้าบ้านพี่อ๋อมีร้านไก่ทอดยังอร่อย
จริงอร่อยจริง
เปิดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ถึงตอนค่ำหมดแหละสี่ห้าโมงเย็นนู่น
ไหนอะลูก ลูกพี่อ๋ออยู่ไหนอะ
นี่นี่รถรถคันนี้
ยังอยู่ในร้านค้าอยู่เลย
อ่าหลงหนาหลงหลัง
ทำไมมาขอไปวางหินทั้งไปเรียนที่ฉันไม่โอเค
ตัวนี้ไหม
นุ่มเหรอ
ไปอีกไปตามทางไปเรื่อยๆ ตามทางไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ก็สวย ที่ตรงนี้สวยเหมาะกับการแต่งงาน
ตามทางไปเรื่อยๆ
เขาทำ
เอา งานเข้าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นะคะตรงขวา
ขวา ขวานู่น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 ใช่ไหมนู่นใช่ไหมนู่นแม่นแม่นเห็นแล้วเห็นแล้วไกลๆนู่นลิบๆนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดินแดง สาวโคราชก็มา
เข้าเมืองตาหลิวเด้ต้องหลิวตาตาม
เออเออ
ถึงแล้วถึงแล้ว อืม แล้วทำไมพี่ชิดแกมาถึงก่อนเราอะแกเข้าซอยไหนวะ
พี่บอกเลยนะ
อืม
สวย
นี่ เป๊ะเลย เรียบร้อย โดนแล้วเรา มาก่อนแต่ถึงทีหลัง
เด็กเห็นหยัง
อีหยังอะสองเล่าจมหยังอะ
เข้าบ้านไหมรถไฟบ่ได้เข้าบ้านไหม
แต่
มันไม่ใช่ มันมาที่แรกก็ไม่ได้เปิดประตูให้ มันก็เลยไล่ไปก่อน
เดี๋ยวสองมาตรฐานไปจอดน้ำกัน
อ๋อ ไม่อันนั้นพี่อ๋อเลงซื้ออีกที่หนึ่ง
เบิร์เบิร์อันข่อยมาพุ่นไหมซี่ให้ข่อยไปจอดพุ่นไหมพุ่นไหม
เพื่อนบ่ได้ซื้อเพื่อนไล่ให้ไปจอดทั้งพุ่น
เออ แล้วนี่อามาเป็นยังขึ้นจะได้เข้าบ้านเอาเจ้าก็สองมาตรฐานไอ้
นี่ ลูกพามานี่ลูกพามาก็เลยได้จอดหมองนี้แมน
โอ้ลูกพามา
อ้าวจำได้บ่จำไม่พูดได้เนี่ย
เอาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพี่น้อง มาโคราชฉันก็ที่พูดโคราชเลยที่นี่ ว้าวนี่
โอ้บ้านสวยมากสวัสดีครับสวัสดีครั
สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
นี่ยิ้มแป้นเลยนะครับ
มาจอด
เจ้าของบ้าน
โอ้โห พี่อย่างกว้าง
ยาวเหยียดเลย
ลุงพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
คิดว่าจะหลงทาง
มาเยือนมาเยือน
อ้าวสวัสดีครับ
นี่
ลอยลงถูก
เป๊ะเลยสวัสดีครับ
โอ้พี่ยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้รุ่น
พ่อ
พ่อนี่เอาไปซะนะ
ร้อน
สวัสดีค่ะ
มา นี่มาจากไหนนี่
ค่ะ
มาจากซีคิว
ไปสีคิวพ่อสวัสดีครับ อืม มาได้จักวันแล้ว มาได้จักวันแล้ว
เมื่อวาน
มาแต่เมื่อวาน อืม
เขาไปรับมา
อ๋อ นี่นะครับ เตรียมงานแล้วเรียบร้อย นี่นี่รู้เลยว่าอยู่แถวโคราชนี่นามสกุลยันกลาง <laughs> นามสกุลจะบอกที่มามาก ถ้าไปบ้านฉันนี่ลงด้วยกระโถกเด้
เอออยู่โคราชนี่
จ้ะอยู่หนองบุญนาคจ้ะพ่อ
โอ้หนองบุญนาค
นี่ กลอนกลางนี่มดเท่านั้นเอง
เอาของถัง
ของมันผิดปล่อยได้
ดูมันเรื่องมันคุยเรื่องเลยมันตังเพื่อนมาเลยว่าจะนั่งนี่หน่อยเพื่อนเลยกัน
อืม ไม่ก็
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วด้วยครับ
อืม
เป๊ะ
ตอนนี้ก็บ้านลีอาดิ
เผื่อซื้อปลามาเลี้ยงเลยไง
อ่าคือพวกคุณพาผมหลงรอบนึงแล้ว ผมก็ไม่ตามคุณเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุณคุณเลี้ยวเข้าไปทำไมครับ ตรงนั้นครับ
เอาไงเนี่ย
ความหมายของการพาหลงนี่ คนที่พาคือ
สิไปเบิ้งว่าสิไปเบิ้งว่า
คนที่พาคือ
บอสิไปเบิ้งว่า
โอ้ในห้อยแต่เป็นในห้อยแต่
คน คนที่พาคือคนที่นำหน้าเด้
นะ
พี่อ๋อผอมไหม
หอม
ผอมลง
เฮ้ยแล้วเอากินตรงจะกินกาแฟแกดินี่
ผอมลง อะไรนะพี่
กินกาแฟแกอยู่ดินี่
อ่านี่ไงเพราะว่ากินกาแฟ
แล้วถ้าเอ่อพี่กินกาแฟกับแกทำไมมันไม่มันไม่นั่นนะ
เฮ้ย
โอ
ไอ้ทอ้ง
กาแฟไฟ
ยเจ้า
ชื่ออะไร
อันนี้ไอ้ทองถุงทองอันถุงเงิน
ชื่อทองอืม
ทางเรียบไปน้ำข่อยเทียบไปหาข่อยน้ำไหนกับป้าข่อยกินกาแฟไฟเทละตีหนึ่งตีสอง
เมื่อกี้มันเห็นเมื่อกี้มันไก่มาให้มันใช่ไหมนั่น
เป็นการสร้างอุปสรรคพี่
อ๋อสร้างสร้างอุปสรรค
เป็นการสร้างอุปสรรคเราจะได้ลดอย่างยั่งยืน
โอเคครับ
เดี๋ยวคิดอยู่จะให้มันยกโต๊ะมาวางตรงนี้แล้วก็เรา
อ๋อไม่อยู่ครับกลับบ้านแล้วครับ
อ้าวไอ้นี่
อันไหนพี่นี่เหรอครับ
โต๊ะนู่นโต๊ะในบ้าน
อ๋อ
อืม
เงินกับทอง
เปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วไปหาปู่ไปนั่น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 
อ่ะอันนี้นี่เงิน อันนี้นี่ทอง แต่อันนี้เงินทองอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ก็วางสัตว์วะ
อันนี้ อันนี้พี่อ๋อพูดเองนะ
เออ
วรนุชวรนุช
เออ
เออ
เออ วันนี้ถึงแล้วนะด้วยความเรียบร้อยนะ
แล้ว พี่แล้ว เอาขึ้นนอนนี่ก็ได้ยังไง
ยังอยู่ยังอยู่ สภาพยังเป็นปกติ อันนี้กินไม่ได้ดอกนาย อันนี้กินไม่ได้ เนี่ยมาให้กำลังใจ
วันนี้รอกินอย่างเดียวเลย
รอ
ซื้อมาเนี่ยรู้เปล่าโชคเก้าชั้นมีอะไรมั่ง ชั้นที่หนึ่งคือ
ก็ ชั้นที่หนึ่งคือชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดิน
เออชั้นที่สองอ่ะ
ต่อจากชั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่สามอ่ะ
ต่อจากชั้นที่สอง
แล้วชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าอ่ะ
ก็ต่อกันไปเป็นขั้น
เฮ้ยแจ๋ว
ๆ ครับ
ขั้นกัน
เรียนง่ายนะอีหลี
เล่นไง
เออ ไม่เตรียมก่อน
เออ
ไป
มันก็ไปทางนี้ทางเดียวตัวเนาะ
มอบมอบ
อ่า
อ่ามอบมอบมอบ
เออเอา เดี๋ยวให้บอสให้บอสยก ให้บอสยก
เออ
แตะแตะค่ะ
เงินเงินเงิน
เงินเอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะลูกนะ
เออครับอ่ะยกไปครับผมยกไว้ยกไว้ครับเดี๋ยว
ครับ
เออยก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพับขอขอมุ
โอ้ยหายเถอะ
เออ
มดีๆครับ ยกไว้ครับ
ลูกเออเออมัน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 บังหน้า
ยกไว้ครับ
มันบังหน้าเอาเอาเอาหย่อนลงหน่อย
เออมันบังหน้ามันบังหน้า
เออ
โอ้ยขาอย่าย่อขาอย่าย่อเอาไหม
หาเรื่อง
หันเปลี่ยนเปลี่ยนหันหันตัวนี้ออก
เอาหัน
เอาเอา
เออ
มาเอา
ดอกมันมาเออเอา
เออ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 แมนเออเปลี่ยนมุมโอ้มันบอกงาม
เออเอาเอาเออ
เอาสัตว์เอาเอาเอา
เออ ยกไว้ยกไว้ยกไว้เออยกไว้
เที่ยวเอาเที่ยวเอาเที่ยวเอา
ให้ครบแปดนาที
เฮ้ยเกิน
ให้ครบแปดนาทีอ่าโอเค
เออ
โอเคครับโอ้ขอบคุณมากค้รับ
โอ
ขอบคุณมากครับ
อ่ายินดีด้วยค่ะ
นี่
โอ้ยไม่ได้นักเลยนะเอาถือด้วย
ฮะบ่เป็นหยังครับผมไอ้ไอ้ไอ้เอ่อถือถ่ายรูปกันมันมันงามบ่
สมุนสมุน
นั่นนั่นนั่น
สมุน อันนี้ อันนี้ชื่อเงินหรือชื่อทอง
อุ้ยอย่าบอกว่าขึ้นได้นะ
ได้ได้
ตัวนี้ชื่ออะไร
นี่เงิน
เงิน
เงิน
ไอ้ทองทอง
อ้าวคุณทองครับ
เงินทองอันนี้ใช้ทองคือทองอันนี้คือเงิน
เดี๋ยว ตัวนี้มันต้องซื้อเงินเดือนขาวหลายกว่าเออตัวนั้นต้องซื้อทองดิ
เพื่อนมาแล้วนั่นเพื่อนมาแล้ว
มันจำได้แล้วมันจำชื่อตัวเองได้แล้ว
อืม
เงิน
มันอยู่ได้กี่กัดยังไงเลยโอ้
เงินเงินตัวนี้เงิน เงิน
ยไม่เห่าเห่าได้กัดดิเฮ้ย
เงิน
ไปเรียกให้กัดได้ไม่ได้เรียกให้โอ้โหหมานี่
โอ้อันนี้ อันนี้ฟินมากชิลเลย
สองไม้
ไม่สนใจใคร
สองไม้ละนั่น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 
งับเลย งับเลยงับมันกัดมันกัดมัน
นั่นนั่นนั่น นั่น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 โอ้เอาน้ำมาให้แขกนะลูก.